สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬานะครับทัพคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยครับก็หวังทวงความยิ่งใหญ่คว้า ห้า เหรียญทองจาก แปด รายการในซีเกมบนแผ่นดินไทยให้ได้นะครับไปติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
กีฬาคิกบ็อกซิ่งในมหกรรมกีฬาซีเกมส์เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์ จากนั้นบรรจุชิงเหรียญอย่างต่อเนื่อง จนคราวนี้ที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพ จะเป็นหนที่สี่ในประวัติศาสตร์ โดยผลงานตลอด สาม ครั้งที่ผ่านมาของทีมชาติไทย ฟอร์มสวยหรูมีเหรียญรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านครบทุกครั้ง เริ่มจากครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ประเดิม สอง เหรียญเงิน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามฟอร์มกระหึ่มผงาดคว้าเหรียญทองในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จทำได้ สอง เหรียญทอง สี่ เหรียญเงินกับ หก เหรียญทองแดง แต่ครั้งล่าสุดที่กัมพูชาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว อดหยิบเหรียญทองมาคล้องคอ แต่ก็ได้มา สาม เหรียญเงินกับ หก เหรียญทองแดง กลับบ้านอย่างภาคภูมิใจ มาคราวนี้จัดครั้งแรกบนแผ่นดินไทย สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยจึงหมายมั่นปั้นมือ ขอลบล้างความผิดหวังให้ได้ เป็นหานักกีฬาฝีมือดี มาเก็บตัวต่อเนื่องนาน สอง ปี มีส่งแข่งนานาชาติด้วย ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลก World Cup ชิงแชมป์เอเชีย เติมประสบการณ์ลับความแกร่งของฝีมืออยู่ตลอด พร้อมกับโกยเหรียญรางวัล มี ranking เบอร์ต้นๆของโลกหลายคน ดังนั้นจากฟอร์มที่ดีวันดีคืนจึงประกาศหวังคว้าอย่างน้อย ห้า เหรียญทอง จากทั้งหมด แปด รายการในบ้านเกิด นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาคนเก่งที่คิกบ็อกซิ่งซีเกมส์คราวนี้จะเป็นครั้งที่สองในชีวิตของน้องจิมมี่ พิคเนตสุขหยิก ยอดนักสู้ แอล จี บี ที คิว เจ้าของไวรัลลีลาการหมุนตัวแบบ slow mo turn ด้วยจริตของนางงามบนสังเวียน ที่แม้จะคว้าเหรียญทองแดงในกัมพูชาเกมส์ แต่เธอยังมีสิ่งที่ติดค้าง อยากลบล้างความเสียใจ ทั้งเรื่องผลงานในสนาม และเรื่องของนอกสนามกับการผลักดันความเท่าเทียมทางเพศให้ได้ค่ะ
สิ่งที่หนูกังวลที่สุดเลยไม่ได้ไม่ไม่ใช่คู่ต่อสู้หรือว่ารูปแบบการแข่งขันของตัวเอง แต่เป็นองค์ประกอบภายนอกมากกว่าค่ะ ในเรื่องของกรรมการหรือ ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเพราะอย่างที่ที่ทราบกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาหนูก็โดนโดนแบนไปอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยหนูหนูมีความกังวลมากกว่าว่าเขายังติดภาพจำในในการที่แบบว่า หนูเป็นหนูณตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูก็ยังเป็นหนูคนเดิม สิ่งที่หนูกลัวที่สุดก็คงจะเป็นองค์ประกอบภายนอก แต่ว่า ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ไม่ไม่เอาเรื่องภายนอกมาทำให้ตัวเองแบบว่ากดดัน แต่จะโชว์ศักยภาพแล้วก็ฝีมือที่เราฝึกซ้อมมาในทุกวันให้กับ ให้กับกรรมการได้เห็นให้กับทุกคนได้เห็นว่าเราสามารถ ยืนหนึ่งแล้วก็คว้าเหรียญทองได้ค่ะ
และอีกหนึ่งดาวเด่นความหวังไทย จันทการมโนบาล เจ้าของฉายาพญาหงส์อโยธยาไฟยิม ดีกรีแชมป์ เค วัน World กลางปีที่ญี่ปุ่น น้องเป็นคนเดียวในแคมป์ทีมชาตินะคะ ที่ลุยสองภารกิจใหญ่ต่อเนื่อง ทั้งชิงแชมป์โลกและซีเกมส์ ซึ่งน้องปุมบอกสุดภาคภูมิใจ จะพยายามดูแลร่างกายและทำผลงานให้ดีที่สุด
ก็หนูก็ อย่างหนูก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ไม่ กังวลไม่ประมาทค่ะ ก็รักษาร่างกายตัวเองให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็พยายามจะ save ร่างกายให้ได้มากที่สุดค่ะ อย่างหนูก็คาดหวังเหรียญทองพยายามทำให้เต็มที่ด้วยค่ะ หนูก็ภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้กลับมาแข่งขันซีเกม แล้วก็ซีเกมในครั้งนี้ได้แข่งในบ้านเรา ก็หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
สำหรับทัพคิกบ็อกซิ่งไทยในฐานะเจ้าภาพ เตรียมส่งแข่งครบทั้ง แปด รายการค่ะ แบ่งเป็นประเภทริงสปอร์ต ห้า คน ชัยนรงค์ยาววโนภาส จักริดคงตุก เนติพงษ์พรหมโคตร จันทการมโนบาล และรัตนาพรหานพันธ์ ส่วนอีเวนต์ทาทามิ ส่งสามความหวัง พิคเนศสุขหยิก ศศิสมแก้วศรี และอเล็กซองดรูเออร์ มังกรบาริเย่ ดีกรีแชมป์โลกคนแรกและคนเดียวของไทย ลงไล่ล่ามหกรรมอาเซียน วันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ วิทยาเขตสุวรรณภูมิ รอเชียร์น้องๆ เป็นกำลังใจ ให้พวกเขาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติให้ได้มากที่สุดกันค่ะ สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงาน